กูไงพระเจ้า
ใครแพ้ก็ง่ายๆเลยก็ต้องโอนให้อีกฝ่าย สองพัน โอเคไหมพี่คิดว่ายังไงพี่กล้าไหมกับการพนันครั้งนี้น่ะ
แล้วกูก็เป็นพ่อมึงแล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัตว์ด้วยกูก็เป็นพ่อมึงด้วยแล้วกูก็เป็นพ่อแล้วกูก็เป็นพ่อกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัตว์แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัตว์
ก็รู้อยู่ตัวเองจะเสียตังค์เดี๋ยวเถอะพอถึงพอถึงทีมึงอ่ะ
กูไม่จ่ายเป็นควยอะไรไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมาจากไหนไม่รู้ไอ้สัตว์ เฮ้ย
เละ
อย่า
เรียบร้อยตาย พี่ลาก่อน โอ้โหโคตรแรงแรงโคตร
ขวาแล้วไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยโอเคมาเลย
ไอ้เหี้ยโคตรได้เหี้ย ไอ้เบ สามพันกูไอ้เบ
หาไม่เจอหรอก
มึงอยู่ไหน
ไม่บอก นี่ไงข้างหลังยิงมา มอมอ ไอ้งัว